เอาแล้ว
มันมานไหมครับ ดูกี่ตัวครับ เนี่ยแต่เช้าเลยครับ
โอ้
กี่ตัวครับพี่นึง
โหตัวเรียบเลยสี่ตัวแล้ววะนี่
เออสุดยอดเลยครับ ตัวใหญ่เลยครับโอ้ยตัวใหญ่เบ้อเลยครับ
ล้างน้ำก่อนนะล้างน้ำก่อน
ล้างน้ำครับ จุดเด็ดเลยครับ ไม่พลาดเลยครับนี่
เดี๋ยวว่ามันอยู่ในป่ากบมันอยู่ในป่า
รอบแรกเลยครับ ล้างน้ำก่อนครับ เดี๋ยว
สี่ตัว
เงียบตัวเดียวครับได้สี่ตัวเลยครับ รอบอันเดียวได้สี่ตัว
แรกเลยมันหมาน
เดี๋ยวไปชมอยู่นู้นครับอีกอันนึง นี่ครับ
เออหมานเว้ยอันเดียวได้สี่ตัว
เกี่ยว เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับเกี่ยวข้าวเสร็จ
แรกเลย
กบ กบมันจะ เข้า อยู่ตามป่าตามอะไรครับ นี่ครับอันที่สองครับ อันนี้มาใส่สิบอัน จะมาไหมครับ ดูชมครับ ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ไอ้ตัวเดียว
หนึ่งตัว
ตัวปานกลางตัวเดียว น้ำแห้งสนิทเลยครับ
แต่มันใกล้กันหรือเปล่า
ใกล้กัน มาชมตัวนี้ครับอันที่สามครับ
โอ้ตัวนี้เข้ามอมเข้า
เออ
เข้าเข้า
สองตัวครับ สองตัวมันมันครับ
สองตัว
เหยื่อตายหมดครับ น้ำแห้งไว้ ไม่ต้องใส่ริมน้ำเลย เอาปลาออกเลย เอาเหยื่อออก สองตัวครับ นี่นี่สองตัว
ตัวใหญ่
สี่ห้าหก ช้อนได้หกตัวแล้วครับ
น้ำลึกเลยมอม
น้ำลึกอะ
ใช่ไหม
ไป อีกอันที่ สามครับ น้ำลึกเขาบูด เข้าเรียบร้อย นี่ อันที่สี่ครับมันมันครับ อุ้ย
อันนี้
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว มันใกล้กันเกินหมดนะ
ไกลกันเกินนะ ตัวเดียว อันที่ อันที่สี่ ที่ห้าครับ ที่ห้าครับ เออ
หนึ่งตัวเหมือนกัน
หนึ่งตัวเหมือนกันไม่เป็นไร ให้เข้าทุกตัว หนึ่งตัวครับ มันมันครับ มาดูอีกจุด อีกที่หนึ่งครับ ฝากติดตามชมครับ อีกห้าอันครับ ตรงนี้เป็นสระน้ำ น้ำเยอะครับ ไม่มีที่ใส่ใส่ไม่ได้ เลย มาใส่ในทุ่งนาแทนครับ ทุ่งนาติดป่า น้ำก็ยังไม่แห้งครับ กบน่าจะอยู่น้ำน้อยๆครับ เราติดตามชมครับ หากินแบบบ้านๆครับ
เข้าแล้วมองมองเห็นอยู่
นะครับ ไปครับ
สอง
สองตัวครับ สามตัวครับ
สามตัว
ครับมันมันครับ
สี่ตัวตัวเล็กหนึ่งสองสามสี่ตัว
สี่ตัวครับมันมันครับ
แต่ตัวไม่ใหญ่อะไร
ตัวกลางๆ พอดีครับ นี่ครับ คุ้มเลยครับ แค่อันเดียวได้สี่ตัว นี่ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวลุ้นครับ นี่ติดติดป่าครับ น้ำยังไม่แห้ง เหมาะกับกบอยู่ครับนี่ อีกอันครับ เป็นน้องรับ รับชมครับ จะมันครับ
ในหนึ่งตัว
เนาะตัว
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับ เข้าทุกอันนะครับ เนี่ยหก หกเจ็ด นี่ครับ เจ็ด <coughs> อันที่แปดอยู่นี่ครับ นี่บริเวณป่า เป็นสวนยาง ติดป่ากบชอบอยู่ครับนี่ นี่อันที่แปด มาอีกนะครับ พี่น้องรอรับชมครับ นี่ข้าวก็ยังเกี่ยวยังไม่เสร็จ รับชมครับ คือเงียบยังสิมันคือเงียบ
สอง
โอ้สองตัวครับ นี่ไม่พลาดเลยครับ สามตัว
สามบ่
สองตัว
สองตัวตัวใหญ่กับตัวเล็ก
อ๋อสองตัว นี่มันมานครับ อันที่แปด เนี่ยอันที่เก้ารอชม ผม ที่เก้า นี่ อันที่เก้า มันมันหมานไหมครับ เอออันนี้เหมือนจะเงียบครับ นี่อันที่สิบอยู่นี่ครับ ที่เก้าได้ตัวเล็กเล็กนิดเดียว ได้เข้าทุกอันครับ ไม่พลาด งานที่สิบรอลุ้นครับ
สุดท้ายท้าย
สุดท้ายครับ ทำไมเงียบงี้ มันหมานไหม โอ้ เงียบแท้
สุดท้ายไม่โดนครับพลาดไปหนึ่ง
พลาดไปหนึ่งครับ พลาดไปหนึ่งครับ ฝาก เอฟ ซี กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง ด้วยนะครับผม ถูกทั้งหมดเก้าอันครับ
ตรงนี้ทำไมไม่มีกบนะ
เราไปดูกบว่าจะได้กี่ตัวครับ ดูครับ จะได้กี่ตัวครับ ถูกเก้าอันครับ
อันแรกห้าอันมันได้เก้าตัว
อันแรกได้ห้า
ห้าอันนี้ได้เก้าตัวคือน่าจะ
เก้าตัว
อืม
อันแรก
ชุดแรกได้เก้าตัว
เดี๋ยวทั้งเก้าตัว
อืมที่ในในรถน่ะ
เก้าตัว ตัวนี้เท่าไหร่
อันนี้ชุดสองยังไม่ได้นับ
เดี๋ยวเราดูนับดูกันครับ นับ เท่าไหร่ครับนับดูครับ หนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สอง
สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด ได้สิบเจ็ดตัวครับผม นี่ครับ สิบอันได้สิบเอ็ดตัวครับคุ้มนะครับ คุ้มคุ้ม